เป้าหมายเราคือบ้าน
อะไรนะ
ฮะ อะไรที่กูคุยตอนบ้านของสุดไหมหรอ
ฝากหน่อยพี่
หายมึง
อ๋อครับครับ
มึงไม่อะไรกูเหรอ
อย่าเข้า
ตอนทุ่ม 5แบ่งมาฝั่ง
อยู่หน้าร้าน
โอเค
หลังแรก160 ล้านหลัง280 ล้านนะช่างใจกันหน่อย
เวลาขับรถชนใครพลาดอะไรชนใครขอโทษเขาด้วยนะ
มารับพี่หน่อยไปไอเลนดีกว่ารถไอเลนน่าจะดี
อยู่กับทุกคนที่เซ็ตไว้หมดแล้วใช่ไหม
ครับอยู่ละอยู่เอ้ยอยากเจอกันนะพี่ถ้าธนาคารขึ้นเดี๋ยวโวยวาย
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ได้ครับได้
เสียงมันหล่อชิบหายไอ้เหี้ย
ชื่อให้หน่อยมันน่าจะมี
คนเหี้ยอะไรเสียงแอคชิบหายเลยสัตว์
คนเข้าวอมันจะมีเลขบอกว่าเข้ากี่คนแล้วกี่คนแล้วอ่ะจะได้ไม่ต้องมาถามอย่างนี้
ชื่อเหรอพี่
เวลาคนเข้าวอดีกว่าครับว่า เข้ากี่คนแล้วอะครับมันจะไม่ต้องมานับ
ว่าไอ้นี่มันเคยเล่นเซ็กโฟนแน่นอนไอ้เหี้ยเสียงอย่างเงี้ย
ไม่หนักซ้ายละ
น่าจะครบไม่ขาดใครถูกไหมบัตรนับเช็ค
มันหนึ่งพี่ต้องเอาในวอลให้มันนี้ก่อนให้ครบก่อน
พี่อยากให้
ออนวอลมันดันเลย
เสียงมันโคตรหล่อเลยเหี้ยเสียงรีซอร์เนาะแม่งเสียงมันหล่อชิบหายเดี๋ยว
หลังไหนนะหลังไหนนะมึง
บ้านตรงข้ามโฮมโปรอ่ะ
90 90
90 180โอเค
ลุงครับสวัสดีครับ
สิบมัน
นั่นไงว่าแล้วมาอีกแล้วสวัสดีครับ
บัตรในกลุ่มแบบ เป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ซอ
ราคาห่างกันครึ่งนึงอ่ะ
ราคาครึ่งไม่เป็นไรอันนั้นคือช้อยสองของเรา เป้าหมายเราคือบ้าน
อะไรนะ
ฮะ อะไรที่กูคุยตอนบ้านของสุดไหมหรอ
ฝากหน่อยพี่
หายมึง
อ๋อครับครับครับ
มึงไม่อะไรกูเหรอ
อย่าเข้าใช่ไหม
คุยตอนว่าคุยตอนว่าบ้านของสุดอันดับหนึ่งอันดับสองดีจี
ตื่นไปพี่
บ้านฮกซุนอะไร
160กับ180
ไอ้แบ็คพาพี่ไปไอ้ร้านค้าก่อนดิสายมือ
ทำอะไรซื้ออะไร
เดี๋ยวไปซื้อของก่อนเดี๋ยวมาไอ้แบ็ค
เราจะแย่งบ้านดับเบิลเฮดไว้น้อง
ไป
มันจะได้ สร้างบาดแผลกับมันหน่อย
แบ็คไป ไอ้สัตว์อยู่ไหมเนี่ย ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็ค
มึงไปกับลุงดิมึงบอกลุงดิ ลุงพาไปร้านค้าได้เอาดิ
ไม่กล้าหรอกพี่
ไปดิ
ลุงพาผมไปร้านค้าหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากไปร้านสะดวกซื้อครับลุงได้ไหมครับใกล้ๆกับปากซอยเนี่ยครับ ขอบคุณครับลุง
ไอ้ซออย่าเก่งดิซอน้อง
ลุงแกเหม่อปะวะ ไม่คุยกับผมสักคำเลยอ่ะ อุ้ยขนคิงรุดเลยอ่ะเมื่อกี้ไปนั่งอ่ะ
มึงกูพาฝากกู
คนครบใช่ไหมครับ
ไป
ไปออกวอลโดนด่าไอ้สัตว์
ผมนะพี่เหลืออีกคนนึงกำลังเข้าอยู่
ชื่อ
ไปพาไปซื้อร้านค้าก่อน
ลุงไปไหนอะ
ชื่ออะไรนะไอ้ไซ
แฮกเหรอ
พี่โจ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 
พี่ตาพี่ตา
พี่ตาพี่ตาเออ
ลุง
เอารถได้ไหม
ลุง
แกเหม่อเหรอวะพี่ตา
ไม่วันนี้วันเกิดแม่แกคุยธุระอยู่มั้ง
ลุง
ว่าไง
ไอซอจะขอให้ลุงพาไปซื้อกล่องไปซื้อที่ร้านค้าอะไรไม่รู้แล้วจะฝาก
ขาดคนเดียวถูกไหม
ก็ไม่รู้
ติดผมติดรถไปด้วยได้ไหม
ไปสิไปสิไปสิ ไปกับลุงสิ
ครับพี่ผมขึ้นรถมาไม่พี่
กูยังไม่ได้พูดสักคำเลย
พี่ตาคนเดียวถูกไหมครับ
ใช่ขาดพี่ตาคนเดียวพี่
มันเด็กน้อยเลย
คุณลุงครับ
ครับว่าไง
ลุงเอาน้ำหนัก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 ตัวเนี้ยมันแสบลุง
ไม่ใช่ไอ้
รับหลังจัด
ไม่ใช่ครับร้านค้าตรงแลนครับลุงนั่นนะครับขวามือครับ
กูยังไม่ได้พูด
พวกมึงนั่งฟังเพลงทำอะไรกันชิวๆเลยมีสมาธิกันเยอะๆไม่ต้องเก่งเว้ย ซ้อมมาทั้งหมดก็ใช้วันนี้แหละเฮีย
ไอ้เหี้ย
ชิวๆไปเลยนั่งฟัง
กูกลายเป็นเด็กเดินไปแล้วไอ้สัตว์
ขอบคุณครับลุงกลับไปที่เดิมเลยครับ
ไอ้เหี้ย ไม่พากันมาวะ
แต่ว่าเปิด
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับผม
เนี่ย เดี๋ยวลุงลงรถแป๊บนึงได้ไหมครับลุงลงรถแป๊บนึง จัดการรถให้ครับ โอเค ผมเช็ดรถให้ครับ เดี๋ยวรถมันจะดูไม่ใหม่ดูไม่สะอาดสะอ้าน มันสีขาวด้วยมันน่าจะเลอะง่ายครับลุง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยอด
โอเคครับเรียบร้อยครับ
สัตว์อย่างปั่นไอ้เหี้ย อย่างปั่นอะ
พี่เปาพี่มารับรีซอร์หน่อยพี่หน้าร้านพี่ ไอ้แบ็ค แบ็คอยู่บ้านพี่เปาอยู่บ้านพี่ใคร
อยู่ครับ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 
รับรีซอร์หน่อย
ว่าไงนะพี่ยก
รับรีซอร์หน่อยหน้าร้าน
รับแล้วครับรับแล้วครับ
เมิกอยู่ไหม
อยู่ครับ
รู้นะที่เนาะที่พี่บอกกลางวันอ่ะ เดี๋ยวถ้าไม่รู้จุดมาหาพี่ในเฟซแต่พี่บอกฮะ
ได้ครับได้
จุดมายัง
เขาเอาคนผอมไหมครับ
เริ่มตอนไหนอีก10 นาทีครับเวฟแรกจะมา 10 นาที
หมึกอย่าลืมช่วยพี่ดูนะว่าธนาคารไหนแพงสุดอะแล้วไหนลองลงมา
โอ้ย
รู้เรื่องครับพี่รู้เรื่อง
บอกว่ารู้เรื่องครับ
รู้เรื่องครับเขาไอ้นี่คีย์บอร์ดอยู่
หน้าก็กวน
เอ้ยกูขอแนะนำอย่างหนึ่งถ้าใครแบบมือลั่นบ่อยๆอ่ะเอาปุ่มตัววายออกไปเลยก็ได้นะ
ทำไงอ่ะ
ก็เอาออกไงดึงออกจากคีย์บอร์ดอ่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
ชีตื่นมาก็เสียใจเลยมีข่าวคล็อปจะไปจบปีนี้
เอ้ยฮัลโหลมีลายลักษณ์หรือเอ้ยลายลักษณ์หรือโอเวอร์วะเอ้ยมีโอเวอร์ดักอยู่ข้างในอ่ะน่ะซ้ายมือเราน่ะ
ฮัลโหลพี่
ไม่ใช่
ไม่ก็ให้มันดักไปดิมันกล้าชนกูไม่ล่าโอเวอร์อ่ะ
ให้มันดักไปเลย
เอ้ยพี่ตามมาแล้วนะพี่
ไม่ต้องกลัวใครอย่างนั้น
ดักตรงไหนวะ
นี่พี่ตอนข้างในเลยตรง BM อะตรง BM อะ
พี่ผมนึกออกแล้วผมนึกออกแล้วโอ้เขาจะดักตุ๋ยร้านทุกร้านแน่ดิเขาจะดักตุ๋ยร้านไป
เออให้มันดักไปเลยฟังแผนพี่ตีพอ
ทุกคนมาเอ้ยมารวมกันหน่อยดิหน้าร้านเสื้อผ้าหน้าเสื้อผ้า
ลงมา
ลงจากรถลงจากรถลงจากรถบูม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 ถึงเวลาแล้ว
ไม่เขาจะเราไปเปลี่ยน
มันออกไงวะดูดิมันสื่อสารมันไม่หยุดเลยอ่ะโอเค
กด X ได้ไหมพี่
มามึงฟังพูดทีเดียวนะพูดทีเดียวนะตะโกนให้สุดนะไอ้สัตว์ เงียบไม่ได้นะกูอยากรู้ว่ามึงมีความพยายามมากแค่ไหนมึงคงขอเสียงจากตรงนี้แหละมึงฟังกูนะสติ สติเท่านั้นจำไว้คำเดียวสั้นๆคือสติมึงต้องมีกันทุกคนวันนี้กูไม่ขอคนเก่งนะกูขอคนรู้หน้าที่ที่สุด กูขอคนตั้งใจที่จะได้บ้านที่สุด กูต้องการคนที่มีความตั้งใจและอยากให้เพื่อนเราได้อยู่บ้านหลักที่ดีที่สุด วันนี้ เสียไม่ได้จะได้บ้านอันดับหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรา ไปเอาบ้านมาให้ได้เสียไม่ได้โซ่ไม่โซ่
เฮ้ยทำไม
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
วันนี้ดู แม่งดู ไอ้เหี้ยวันอื่นแม่ง
ไปไหนพี่
ไม่ตอนเนี้ยที่ขาดอ่ะคือพี่ตาคนเดียวเลยคือพี่ตาคนเดียวเลย
ตามมาไม่ใช่หรอ
ยัง อะไรใช่ป่ะโอเค
ไม่ขึ้นวอลขึ้นหมดแล้วนะนับคนดิมึงนับคนดินับคนในวอลให้หน่อยคนนึงขอคนนึง
รับรถพี่ตาอยู่ไหนครับ
ไอ้ไซนับไอ้ไซนับ
เดี๋ยวกูนับให้
พี่ตาไม่มายังไม่มา
ไม่พี่ต๊อพี่ตาพูดไม่ได้พี่เขาบอกผมข้างนอกพี่เขาบอกเขาอยู่หัวอันเนี้ยเขาแบบไม่เขาเป็นไรไม่รู้พี่
39ในวอ39
นี่ไงลง
ไม่
มึกยังไม่ขึ้นมึกยังไม่
ไม่ครบแล้ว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 ผมนับแล้วผมนับแล้วครบ
ครบ
ตอนนี้ JK ก็ตีกับไอ้นี่อยู่นะครับอะไรวะ